ทั้งสองท่านคิดว่าดอกเบี้ยขาขึ้นจะกระทบคนกู้ซื้อบ้านมากไหมครับ เห็นมีบางแบงก์จะเพิ่มค่าผ่อนอีกนะฮะ
เราทำสัญญาเงินกู้ไปแล้ว งวดผ่อนจะเท่าเดิม สิ่งที่เปลี่ยนถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยก็คือเงินต้นกับดอกเบี้ยจะถูกคำนวณใหม่
ต้นเนาะ อืม
เวลาเลือกดอกเบี้ยก็ให้เลือกแบบ Fixed Rate พอสัญญาครบ สาม ปี ถ้าเรารู้สึกว่าดอกเบี้ยมันสูง เราสามารถไปขอ Refinance แบงก์อื่นได้ หรือจะ Retention กับแบงก์เดิมก็ได้นะคะ สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
ทั้งสองท่านคิดว่าดอกเบี้ยขาขึ้นจะกระทบคนกู้ซื้อบ้านมากไหมครับ เห็นมีบางแบงก์จะเพิ่มค่าผ่อนอีกนะฮะ
จริงๆ ค่าผ่อนไม่น่าเพิ่มนะคะ ถ้าเรา เราทำสัญญาเงินกู้ไปแล้ว งวดผ่อนจะเท่าเดิม สิ่งที่เปลี่ยนถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงดอกเบี้ยก็คือเงินต้นกับดอกเบี้ยจะถูกคำนวณใหม่
ต้นเนาะ อืม
อย่างเช่นเราผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เคยเป็นเงินต้น หกพัน ดอกเบี้ย สี่พัน ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นบางทีมันอาจจะกลายเป็นดอกเบี้ย หกพัน เงินต้น สี่พัน
อืม
นะคะ มันจะกลับกัน แต่ว่าเรื่องของการเพิ่มงวดในการผ่อนเนี่ยจะไม่เพิ่ม ถ้ายังใช้แบงก์เดิมสัญญาเดิมนะคะ ทีนี้ก็ตอนนี้ยังไม่ขึ้นแล้วกัน ก็เป็นช่วงดอกเบี้ยขาลงอยู่
อืม
เอ่อ อ่า ธปท. น่าจะประกาศที่ดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิม ถ้าช่วงนี้คิดว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้น
ครับ
เวลาเลือกดอกเบี้ยก็ให้เลือกแบบ Fixed Rate เพราะว่าอสังหาสามารถเลือก Fixed Rate ได้ สาม ปี ให้มั่นใจไปเลยว่าสาม
อืม
ปีนี้ฉันผ่อนเท่านี้ พอสัญญาครบ สาม ปี ถ้าเรารู้สึกว่าดอกเบี้ยมันสูง เราสามารถไปขอ Refinance แบงก์อื่นได้ หรือจะ Retention กับแบงก์เดิมก็ได้นะคะ